สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล Thecplus วันนี้จะมาสอนวิธีการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยนะคะ หรืออ่าคนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้และนอนติดเตียง วิธีตะแคงตัวคนไข้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ขยับแขนออกนิดนึงกางแขนคนไข้ออกนะคะเพื่อไม่ให้คนไข้ทับแขนตัวเอง งอขาขึ้นฝั่งนึงจับหัวไหล่คนไข้นะคะ ก็ตะแคงมาให้หลังคนไข้ตรงหน่อยนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้ากลัวว่าคนไข้จะไหลกลับคืนไป หรือจะจะหงายกลับคืนก็คือให้ใช้หมอนดันด้านหลังได้ ก็คือหมอนอีกใบหนึ่งสามารถ เองไม่ได้เป็นตัวไปนิดนึงค่ะ โอเค ก็จะอยู่ท่านี้ อันนี้คือสำหรับคนไข้ที่เราเข้าตะแคงตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็คนไข้ตัวไม่ใหญ่มากค่ะ ป้องกันการเกิดแผลกดทับในคนไข้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องตะแคงตัวทุกสองชั่วโมงนะคะ เพื่อไม่ให้การเกิดแผลกดทับนะคะ ถ้าเกิดอ่าไม่ตะแคงตัวเลยทำให้คนไข้เกิดแผลกดทับได้